นะนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูกัน อ้าวหายไปไหนแล้วเนี่ย เชื่อ อันนี้ก่อนเนี่ย แป๊บนึงนะครับนักศึกษาปิดอันนี้ผมหายไปหมดแล้วนะครับ หายหมดเลย คือในคราวที่แล้วเราเล่นเรื่องตัว option ไปใช่ไหมครับ option เนี่ย มันเป็น สิทธิ์นะฮะมันเป็นสิทธิ์เราสามารถเลือกจะใช้ หรือไม่ใช้สิทธิ์ก็ได้ แต่คราวนี้เนี่ย มันจะเป็นตัวตราสารอนุพันธ์อีกตัวหนึ่ง ซึ่งในที่นี้เรียกว่าตัว future Futures มี S ด้วยข้างหลังนะฮะ future แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอนาคตใช่ไหมนั่นแปลว่า ตัวตราสารตัวนี้นะครับมันทำในปัจจุบัน แต่ผลของมันจะส่งไปในอนาคตนะครับส่งไปในตัวอนาคต แป๊บหนึ่งนะโอเคนะฮะ อ่าสนุกกับ future และ swap ตั้งชื่อให้หลอกเด็กจริงๆไม่สนุกหรอกเรื่องพวกนี้นะครับ ตั้งไว้อย่างนั้นแหละ คราวนี้เรามาดูนะครับตัว future เนี่ยนะครับมันคือ สัญญานะครับรูปแบบหนึ่งนะครับสัญญารูปแบบหนึ่ง ซึ่งเมื่อใดก็ตามที่คุณไปเข้าคู่สัญญาตัวนี้นะฮะคุณจะมีเป็นภาระผูกพันที่ต้องกระทำจะมีภาระผูกพันที่คุณต้องกระทำนะฮะซึ่งมันจะต่างจากตัวอะไรครับมันจะต่างจากตัว option อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ คือ option เนี่ยมันเป็นแค่สิทธิ์ คุณไปซื้อปุ๊บคุณได้สิทธิ์สิทธิ์ตรงนี้คุณจะใช้ไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่คุณ นะ แต่ future เนี่ยนะครับ คุณต้องกระทำตามที่ว่ามันระบุไปในสัญญา ถ้าคุณจะไม่กระทำตามนั้นเนี่ยนะฮะ คุณต้องทำสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นการ ปิดสถานะเป็นการปิดสถานะซึ่งเดี๋ยวผมพูดในเชิงรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะ มาตรงนี้คุณ คุณลองดูนะว่าสไลด์คุณถูกไหมนะฮะเพราะว่ามันจะคล้ายๆกันอยู่นะของผมนะฮะ โอเคคราวนี้เรามาดูกันนะ ตัว สินทรัพย์อ้างอิงนะครับในกรณีของตัว future เนี่ยนะฮะมันมีหลายแบบมากเลยนะ อันนึงนะครับก็เช่นพวกเงินตราต่างประเทศนะฮะ future ในตัวเงินตราต่างประเทศนะครับ future ในตัวพันธบัตรนะฮะหรือตัวเงินนะฮะ future ในหุ้นสามัญ แต่คราวนี้ก็คือว่าไอตัวอ้างอิงเนี่ยไอตัวแปรอ้างอิงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะคืออะไรครับก็คือตัวราคาของพวกตัวสินทรัพย์เหล่านี้ เช่นถ้าเป็น future ของตัวเงินตราต่างประเทศตรงนี้เนี่ยนะฮะมันก็จะเป็น future ที่ราคา ของตัวตราสารไปผูกกับการขึ้นลงของอัตราแลกเปลี่ยน นะฮะเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าตัว future นี่นะฮะมันไปผูกกับตัว สินทรัพย์อ้างอิงที่เป็นพวกพันธบัตรพวกตั๋วเงินเนี่ยนะครับ ตัวมูลค่าของมันก็อาจจะไปผูกกับอะไรครับ อาจจะไปผูกกับตัวการเปลี่ยนแปลงของตัวอัตราดอกเบี้ยก็ได้นะฮะก็ได้นะครับ หุ้นสามัญก็เช่นเดียวกันนะครับ เราจะมีฟิวเจอร์นะฮะที่ไปผูกกับตัวการเปลี่ยนแปลงของตัวดัชนี ตรงนี้เช่นตัว เซ็ต ห้าสิบ เป็นต้นนะ คราวนี้อ่ะเรามาดูในเชิงรายละเอียดนะครับ สัญญาฟิวเจอร์หรือว่าตัว futures contract คุณดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะ เราใช้คำว่า contract นะฮะ contract แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเป็นสัญญานะฮะหรือเป็นพันธสัญญาใช่ไหม นะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะฮะคุณต้องกระทำตามนั้นนะเพราะเป็นตัวอะไรครับ เป็นพันธสัญญาระหว่างกันนะครับ ดังนั้นฟิวเจอร์เนี่ยเราจึงเรียกมันว่าเป็นสัญญาฟิวเจอร์นะฮะหรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ตัวสัญญาซื้อขายล่วงหน้าตรงนี้เป็นสัญญาที่ตกลงกันในปัจจุบัน นะครับ ตกลงกันในปัจจุบัน เพื่อที่จะมีการส่งมอบนะฮะส่งมอบ สินทรัพย์อ้างอิงนะครับ หรือว่าตัวเงินนะครับที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะฮะในอนาคตนะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะไอตัวสัญญาฟิวเจอร์ตรงนี้นะครับ มันจะถูกจัดทำขึ้นนะฮะระหว่างคู่สัญญาสองฝ่ายด้วยกัน นั่นคือมันจะมีคู่สัญญานะฮะสองฝ่ายมาเข้าสัญญาด้วยกันนะฮะมาเข้าสัญญาด้วยกัน โดยจะมีการจะซื้อนะฮะหรือจะขาย คุณดูให้ดีนะ ตรงนี้ผมใช้คำว่าจะซื้อหรือคำว่าจะขายเห็นไหม นั่นแปลว่ามันไม่มีการซื้อขายในปัจจุบันนะครับ มันแค่จะไปซื้อในอนาคตหรือจะขายในอนาคตเท่านั้นเอง นะฮะเราล็อกสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตไว้กับสัญญาที่อยู่ในปัจจุบันนะฮะอยู่ในปัจจุบันนะ ซึ่งตรงนี้นะฮะไอ้ที่บอกว่าจะซื้อจะขายตรงนี้นะฮะมันจะเป็นตัวสินค้าอ้างอิงนะครับเป็น underlying นะฮะเป็นตัว underlying asset ต่างๆพวกนี้นะครับ โดยตัวการจะซื้อจะขายสินค้าอ้างอิงตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะเกิดในอนาคตตามระยะเวลาที่กำหนด นะฮะในปริมาณและราคาที่ตกลงกันเอาไว้ ทั้งหมดตรงนี้ตกลงกันณวันนี้ทั้งหมดเลย มันจึงคล้ายตัว option เพียงแต่ว่าตรงนี้มันเป็น contract มันไม่ได้ให้คุณเลือก คุณต้องทำฮะ คุณไม่ทำไม่ได้นะครับ คุณไม่ทำไม่ได้ คุณต้องทำ นะ ตัวอย่างของตัว underlying เช่นอะไร เช่นพวกข้าวนะฮะ พวกยางแผ่นรมควัน ตัวข้าวหรือว่ายางแผ่นรมควันพวกนี้มันจะมีเกรดของมันอยู่ นะ มันจะมีเกรด เช่น ยางแผ่นรมควันอาจจะมีชั้นของมันอาจจะเป็นชั้นสามถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าตัวฟิวเจอร์เนี่ยฮะไปผูกกับตัวการเปลี่ยนแปลงของพวกดัชนีเช่นตัวอัตราดอกเบี้ย ดัชนีราคาหลักทรัพย์นะฮะ หรือแม้แต่จะเป็นพวก single stock index เนี่ยอะไรพวกนี้เนี่ยพวก index พวกนี้ การเปลี่ยนแปลงขึ้นลงตรงนี้นะฮะในอนาคตเนี่ยนะครับมันก็จะแทนที่จะเป็นการส่งมอบ index มันส่งมอบกันได้ไหมมันส่งไม่ได้ใช่ไหม index แต่มันส่งมอบอะไรได้ครับเงินไง มันส่งมอบเงินได้นะครับเช่นบอกว่าถ้าเกิดว่าตัวดัชนีเพิ่มมาหนึ่งจุดปุ๊บได้มา หนึ่งหมื่น บาทอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นคือพอมันครบกำหนดปุ๊บเนี่ยนะฮะก็จะมีการส่งมอบพวกเงินกันนะครับมันจะไม่ใช่เป็นการมอบ index ให้ไม่ใช่ นะฮะไม่ใช่นั้นตรงนี้คุณดูให้ดีนะฮะคำว่าการส่งมอบตรงนี้มันมีนัยยะอยู่ถ้าเป็นสิ่งสิ่งของเนี่ยนะฮะเช่นพวกสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร มันก็จะมีการส่งมอบจริงๆได้นะครับ คุณอาจต้องไปรับที่ท่าเรืออย่างนี้เป็นต้นนะ คือในในอดีตเนี่ยตอนที่ผมผมเคยไปฝึกงานกับพวกไอ้บริษัทที่เนี่ยไอ้ทำพวกไอ้ ไอ้ใน securities firm พวกนี้นะฮะ แล้วคราวนี้มันจะมีเรื่องเล่าซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้จริงหรือว่าเท็จแค่ไหน ในอดีตมันมีคนไป ทำสัญญาฟิวเจอร์ของพวกถั่วเหลืองเอาไว้เอ้ยโทษทีเมล็ดกาแฟไม่ใช่ถั่วเหลืองเมล็ดกาแฟนะฮะเมล็ดกาแฟ ประเด็นคือ พอมันครบกำหนดสัญญา ไอ้คนที่ไปทำสัญญาเอาไว้เนี่ยเขาลืม ปิดสถานะ เขาปิดสถานะคืออะไรเขาปิดสถานะก็คือว่าถ้าคุณเปิดสถานะว่าคุณจะซื้อเอาไว้ใช่ป่ะ แล้วคุณไม่ต้องการให้มีการส่งมอบจริงๆอ่ะคุณทำไงครับ คุณไปเปิดสัญญาว่าคุณจะขายครับ ไอ้สองสัญญาเนี่ยมันจะ offset กัน เราเรียกแบบนี้ว่าเป็นการปิดสถานะ คุณเปิดซื้อไว้ถ้าคุณต้องการจะปิดไปปิดเป็นขายนะครับถ้าคุณขายไว้นะฮะคุณก็ไปไงฮะไปเปิดสถานะว่าคุณจะซื้อมันจะ offset กันไป นะตรงนี้อาจจะฟังงงหน่อยนะแต่ว่าคือมันเป็นสิ่งที่มันเกิดในตัวตลาดฟิวเจอร์ point คือไอ้คนนั้นมันลืม นะฮะพอลืมถามว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณไม่ได้ปิดสัญญา คุณจะต้องมีภาระและพันธะในการรับมอบหรือส่งมอบ ในเคสเนี้ยนะฮะเหมือนเขาไปรับมอบตัว เมล็ดกาแฟครับ คือเขาก็คงอาจจะไม่ได้เจตนาที่จะแบบไปซื้อกาแฟจริงๆหรอกแต่ว่ามันไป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 เล่นฟิวเจอร์ตัวนี้เอาไว้อย่างนี้แหละนะฮะท้ายสุดแล้วเนี่ยต้องไปรับเมล็ดกาแฟมาจริงๆครับเพราะมันมีการส่งมอบจริงๆรู้สึกต้องเปิดโกดังเก็บเลยแหละนะฮะเพราะมันปริมาณมันจะเยอะนะครับ นั้นตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวฟิวเจอร์ซึ่งมันมีมานานแล้วนะไอ้ฟิวเจอร์ตรงนี้นะครับ คราวนี้ตัวฟิวเจอร์ตรงนี้เนี่ยมันจะมีการซื้อการขายครับในตลาดที่มีการจัดตั้งอย่างเป็นทางการเน้นย้ำนะ keyword คือคำว่าอย่างเป็นทางการ ดังนั้นคุณจะพบว่าอ่ะเห็นไหมมาหน้านี้แล้วนะนะฮะตรงนี้นะฮะจะเป็นรายละเอียดนะครับของตัวสัญญาฟิวเจอร์ โดยที่ underlying ในกรณีตรงนี้คือตัวอะไรฮะคือตัว silver silver คืออะไรฮะคือโลหะเงิน แต่ถามว่าเป็นโลหะเงินทั่วไปไหมไม่ใช่นะไม่ใช่นะฮะมันจะมีเกรดของมันอยู่ซึ่งเกรดคือเท่าไหร่ครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องเกรดนี้เท่านั้นด้วยนะ นั้นตัว underlying คืออะไรคือตัวโลหะเงินที่มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้า เปอร์เซ็นต์ ขนาดของสัญญาคือ หนึ่งร้อย ทรอยออนซ์นะครับ คราวนี้คุณจะพบว่ามันจะมีเดือนที่สัญญาสิ้นสุดอายุเห็นไหมเนี่ยนะฮะมันก็จะมีรหัสของมันคือเป็นตัว G ตัว J ตัว M อะไรพวกนี้เป็นต้นนะฮะ ดังนั้นคุณจะพบว่ามันจะมีการระบุตัว underlying มีการระบุระยะเวลาในอนาคตนะฮะและมันจะมีเรื่องของตัวรายละเอียดของการอะไรฮะของตัวราคาเปลี่ยนแปลงกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ รวมถึงราคาที่ใช้ชำระราคาในวันซื้อขายวันสุดท้ายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ วิธีการต่างๆก็คือชำระเป็นเงินสด สรุปก็คือว่า สัญญาฟิวเจอร์มันจะมีการระบุเอาไว้อย่างเป็นมาตรฐาน นะฮะมันมีการซื้อการขายในตลาดที่มีการจัดตั้ง ตัวสัญญานะฮะจะมีความเป็นมาตรฐาน